ตัวนี้จะเป็นไม้จับตัวใบมีดนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับตอนเราลับคมมีด เวลาใช้ก็เอาใบมีดนะคะเสียบเข้าไปที่รู ใบมีดของเรามันจะเป็นงานสแตนเลสแท้ ถอดลับคมใหม่ได้เนาะ เสียบเข้าไปแบบนี้ ถ้ามันไม่แน่นก็กดเอากับพื้น กดแบบนี้เลย กดให้มันแน่น กดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปถูที่หินลับมีดอย่างละเอียด เวลาลับคมมีดเราจะลับคมแค่ด้านเดียว คือลับคมด้านนี้ ด้านที่มีรอยขาวๆ ด้านนี้ไม่ต้องลับนะคะ แล้วก็ถูไปที่หินลับมีดอย่างละเอียด ตัวนี้จะเป็นตัวไม้จับใบมีดไว้ใช้สำหรับเวลาลับคมมีดนะคะ เห็นไหม เขาเสียบไป แล้วก็จุ่มน้ำนิดนึง แล้วก็ไปถู ลักษณะแบบนี้เลย จะลับคมแค่ด้านเดียว ลับคมเฉพาะด้านที่เจีย งานของเราจะเป็นงานสแตนเลสแท้ สามารถถอดลับคมใหม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นการเก็บคม ถูปาดปาดสัก3 ที 4 ที เก็บคมด้านนี้ เขาเรียกว่าเก็บอะไรนะ เก็บเกสรคมมีดเหรอ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ การใช้งานของไอตัวไม้จับใบมีด